ใครจะได้มาเจอคลิปนี้เวลาใด นั้นหมายความว่าโชคชะตาของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ จะมากจะน้อยขึ้นว่าถือว่าเป็นโชคชะตาของคุณนะคะ ขอดูไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นอะไร ว้าว ต้องบอกว่า congratulation กับคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะโชคชะตาเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แน่นอน The Wheel of Fortune นะคะ คุณไม่อยากเปลี่ยนแต่คุณก็จำเป็นต้องเปลี่ยนอยู่ดีนะ คุณไม่อยากเปลี่ยน คุณไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณไม่อยากเปลี่ยนที่อยู่อาศัย หรือไม่อยากเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของคุณเด้อค่ะเด้อแต่โชคชะตาจะเปลี่ยนให้คุณเองอัตโนมัติ คุณตั้งใจ หรือบ่ตั้งใจก็ดีนะจ๊ะ คุณจะได้รับสิทธินั้นโดยเองอัตโนมัตินะ ถูกบังคับให้เปลี่ยนนั่นเอง จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ มีโอกาสได้หลักทรัพย์ใครแพลนเรื่องบ้านที่ดินหลักทรัพย์ หรือเงินในแบงค์เพิ่มพูนหรืออยากได้หลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ชิ้นโตนะคะ คุณมีโอกาสได้จ้ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาก็ปังเลยนะ ใครอยากเรียนอยากเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติก็มีโอกาสจ้ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะไพ่ใบแรกขึ้นมาก็ปังเลยนะคะเราต้องมีความวิริยะอุตสาหะนิดนึงเนาะนะคะทำอะไรนะคะบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ แต่คุณมีความวิริยะอุตสาหะกว่าจะได้อะไรต้องบุกบ่าฝ่าฟันนิดนึงนะคะ เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ไม่ว่างานที่ plan งานออนไลน์งานถิ่นแดนไกลงานต่างชาติยิ่งเด่นนะจ๊ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในเมื่อดวงของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในขณะนี้ดวงเปลี่ยนโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ได้ร้องขอเนี่ยนะคะฉันจะเปลี่ยนให้ไปดีเบอร์ไหนเรามาดูกันนะคะ ขอดูไพ่ใบแรกนะโหนะคะรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานที่ทำสิ่งที่รอสิ่งที่ทำข้าราชการก็เด่นนะคะ ไม่ว่างานใดสายงานใดเป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ นักบริหารข้าราชการเด่น ผู้ให้โทษให้คุณนะคะ เป็นผู้นำเด่นจ้านะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะไพ่ใบแรกขึ้นมาว้าว ทำงานเกี่ยวของสวยของงามเด่นนะคะพ่อค้าแม่ค้าได้หมดนะคะ งานแฟชั่นงานสวยงานสปาได้หมดร้านอาหารโรงแรมได้หมดเลยจ้ะว้าวได้แทบจะได้ทุกสายงานเลยนะคะ ขออีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ งานด้านคุณหมอ งานที่ช่วยเหลือคน งานที่ฮีลลิ่งคนที่เป็นจิตอาสาก็เด่นสายคุณหมอสายครูบาอาจารย์สายช่วยเหลือคนเอาอีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะ ได้ทุกสายงานเลยว่าสั้นนะจ๊ะว้าวต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะไพ่บ่งบอกถึงความ ที่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขออีกหนึ่งใบแล้วกันเนาะขอใบสุดท้ายนะคะไพ่ใบสุดท้ายคืออะไรโอ้ my god ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ10เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความมั่นคงมาแน่นอนประกบกับทุกใบนะคะ ไม่ว่าใบใดขึ้นมา คุณก็จะได้เงินนั่นแหละไม่ว่าคุณตัดสินใจด้วยความรู้สึกความนึกคิดที่คุณชอบนะคะโฟกัสสิ่งนั้นความมั่นคงมาเลยข้าราชการก็จะทำให้คุณรวยความสุขก็มาความในครอบครัวก็มาความงานแฟชั่นต่างๆได้หมดงานช่วยเหลือคนงานคุณหมอนะคะได้หมดนะคะยิ่งงานสื่อออนไลน์ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นจัดไปค่ะไม่ว่าคุณตัดสินใจจะทำธุรกิจอะไรสายงานใดอาชีพใดนะคะคุณตัดสินใจและโฟกัสลงมือทำนะคะความรวยมารอแล้วจ้ะไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายได้มาพอคลิปนี้คุณจะถูกเหวี่ยงโดยอัตโนมัตินะคะคุณไม่ได้ตั้งใจก็ช่างนะคะถ้าคุณลงมือทำเท่านั้นนะคะเงินก้อนโตรออยู่ความรวยรออยู่นี่คือคำทำนายของคุณคุณไม่อยากได้ถ้าลงมือทำโดยโชคชะตาเพราะไพ่ใบแรกขึ้นมาคือ The Wheel of Fortune เนาะเหวี่ยงให้คุณได้สิ่งนั้นนะคะใครไม่อยากได้บ้างยกมือขึ้นแต่แม่หมอเชื่อว่าทุกคนอยากได้หลักทรัพย์หรือความมั่นคงแน่นอนโชคดีค่ะอาจารย์หนึ่งคนขอกดน้อมรับ energy นี้อาจารย์รับแน่นอนและทุกคนก็เชื่อได้ว่าอยากได้หลักทรัพย์ทุกคนเลยค่ะโชคดีขอให้ได้ทุกคนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ